ดิฉันชื่อเด็กหญิงขวัญมณีโคตรสมบัติ มาจากโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ผู้อำนวยการผอ.กมลบุญจันทร์ ผู้ฝึกสอนส่งเข้าประกวด คุณครูกรพัฒน์ทาน้อย วันนี้ดิฉันจะมาร้องเพลง โรงแรมใจ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงยิงพยอง เจอกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจรร่อนเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อน กับสาว ก่อนใครเขา ไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิง อิงไหล กลับลืม เลือน ดูหรือหน้ามนทำให้น้องมนใจมอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ ชิดทำบิดเบือน เสียแรงเป็นเพื่อน ในเรือน ใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักสอดรักแซมรักแรมไม่เหลือเยื่อ ใย สุดจะตรอมสุดจะตรม รักลมละลายขอปิดประตูใจ มิให้มีใคร มาค้างแรม ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรม รักสอด รักแซม ร้างแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรม สุดจะตรม รักล่มละลาย ขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้างแรม ขอบคุณค่ะ